สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญ ทราเวลแมนอีกเช่นเคยคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่สถานีรถไฟเขาพังนะครับก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยผมอยู่ที่ถนนทางหลวงสามสองสามนะครับหรือถนนแสงชูโตเนาะ วันที่ผมมานะครับเจอรถไฟพอดีเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ วันนี้นะครับก็คือวันที่ผมเดินทางมาเนี่ยตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็คือเจอรถไฟท่องเที่ยวนะครับ เป็นรถนำเที่ยว อยู่ที่สถานีรถไฟน้ำตกนะครับเขาพัง ทำขบวนโดยรถจักรดีเซลราง NKF นะครับ ตัวสถานีรถไฟนะครับก็อยู่ไม่ห่างจากตัวถนนใหญ่นะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คือถนนทางหลวงสามสองสามถนนแสงชูโตครับ นี่ครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะครับเที่ยวรถไฟสายน้ำตก เนื่องจากสถานีรถไฟไทรโยคน้อยเขาพังนะครับก็คืออยู่สุดทางแล้วก็คือรถขบวนอื่นไม่สามารถมาได้นะครับเพราะว่า เดินหน้าแล้วไม่สามารถถอยหลังได้ก็คือต้องใช้รถจักรดีเซล NKF นะครับ รถนำเที่ยวนะครับก็ใช้รถดีเซลราง NKF นะครับใช้ทั้งหมดห้าตู้ด้วยกัน วันที่ผมเดินทางมานะครับคือเจอขบวนนำเที่ยวพอดีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือป้ายสถานีรถไฟน้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือบริเวณชานชาลาแล้วก็คือรางรถไฟนะครับอันนี้ก็คือสุดทางแล้วนะครับ ไม่สามารถไปต่อได้ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอกับรถจักรไอน้ำรุ่นเก่านะครับ หมายเลขเจ็ดศูนย์สองนะครับ จากบริเวณที่รถจักรตั้งอยู่นะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าสถานีน้ำตกนะครับเพราะว่าเดินถัดไปอีกไม่ไกลนะครับก็คือเป็นน้ำตกไทรโยคน้อยเขาพังครับ บรรยากาศถือว่าโอเคเลยแหละ ตัวขอเกี่ยวพ่วงนะครับยังเป็นแบบเก่าเลยบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นแบบ เอ นะครับ ตัวรถจักรนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ตัวรถจักรเนี่ยก็คือเป็นอนุสรณ์ให้เราได้รำลึกนึกถึงว่าครั้งหนึ่งนะครับเคยมีสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ประเทศไทยที่จังหวัดกาญจนบุรี ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่ารถจักรไอน้ำรหัสเจ็ดศูนย์สองเนี่ยนะครับ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเหมือนที่พิษณุโลกนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบ E-Class นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือใช้สมัยสงครามโลกเลย ก็ผุพังตามกาลเวลานะครับ เนี่ยครับผุหมดแล้ว ที่เขาเอารถจักรมาตั้งนะครับก็เพื่อการท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ พอเราขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือที่ไว้ฟืนไว้อะไรต่างๆครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวห้องเผาเป็นเครื่องอัดอากาศอัดไอน้ำนะครับ คันโยกคันบังคับต่างๆ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บนรถจักรนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นขบวนรถนำเที่ยวก็คือเตรียมตัวจะออกแล้วนะครับ มีของขายต่างๆบริเวณชานชาลา ด้านนี้นะครับก็คือคันบังคับต่างๆสำหรับพนักงานคุมรถจักรใช้การนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เดินออกไปเพื่อที่เข้าไปทำการ service หรืออะไรต่างๆได้นะครับ เวลาเครื่องจักรมีปัญหาต่างๆสามารถเดินออกไปได้นะครับแต่ผมไม่ออกไปแล้วครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ เนี่ยครับ ก็คือเป็นทางเดินออกไปเวลาเราจะทำความสะอาดหรือทำการ service ซ่อมแซมในสมัยก่อนนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับพนักงานคุมรถจักรก็จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มองทางไปข้างหน้านะครับ ตัวหลังคาด้านบนนะครับยังเป็นไม้อยู่เลย ขบวนรถไฟกำลังจะออกแล้วนะครับถ้ามีโอกาสผมจะมานั่งสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากเลยอ่ะ ดูเสร็จแล้วนะครับตอนขึ้นมานะครับรีบขึ้นมาตอนลงจะลงยังไงเนี่ย โอ้โหสูงไม่ใช่ย่อยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ถ่ายอะไรได้ไม่มากเนาะเพราะว่าผมต้องรีบมาแล้วก็รีบกลับนะครับเพื่อที่จะกลับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบใจคลิปก็อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับไปก่อนครับบ๊ายบาย